กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับ Nokia Smartphone 5G รุ่นล่าสุดปี 2026 ที่หลายคนรอคอย ครั้งนี้ Nokia ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะมาพร้อมกล้องสุดโหด 108MP ที่ให้คุณภาพระดับ DSLR ผสานเข้ากับดีไซน์ใหม่หมดจดที่ล้ำสมัยเกินคาด แบบที่ใครเห็นก็ต้องหันมอง Nokia กลับมาเดินหน้าเต็มกำลังในปี 2026 หลังจากการหายไปพักใหญ่และการกลับมาครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะพวกเขาได้จัดเต็มทั้งในด้านเทคโนโลยี กล้องและดีไซน์เพื่อเอาใจทั้งแฟนพันธุ์แท้และผู้ใช้รุ่นใหม่ จุดเด่นที่สุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ กล้องหลักความละเอียดสูงถึง 108MP พร้อมเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่สามารถถ่ายภาพได้อย่างคมชัด ละเอียดและมีมิติเหมือนกล้อง DSLR จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแสงกลางวันหรือกลางคืน โหมดถ่ายภาพกลางคืน Night Mode ก็พัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยมรายละเอียดในเงามืดอย่างชัดเจนสีสันเป็นธรรมชาติแถมยังรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 8K พร้อมระบบกันสั่นขั้นเทพที่เรียกว่า OIS บวก EIS แบบคู่ภาพที่ได้จึงนิ่งเหมือนใช้ไม้กันสั่นเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่กล้องที่จัดเต็มเท่านั้น ดีไซน์ของตัวเครื่องก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ Nokia รุ่นนี้มาในสไตล์ Futuristic Minimal ขอบโค้งบางเฉียบตัวเครื่องผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูงผสมกับกระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแรงในมือ การออกแบบฝาหลังที่ใช้พื้นผิวด้านแบบซาติน satin matte ลดรอยนิ้วมือและดูพรีเมียมยิ่งขึ้น หน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว AMOLED ความละเอียด QHD บวกที่มีอัตรา refresh 144 Hz ทำให้การใช้งานลื่นไหลไม่สะดุด ทั้งเล่นเกมดูหนังหรือเลื่อนฟีดโซเชียลต่างๆ สีสันจัดจ้านดำลึกสมจริงเหมือนอยู่ในโลกภาพยนตร์ พร้อมการแสดงผล HDR 10 บวกเต็มรูปแบบ ในด้านประสิทธิภาพ Nokia ไม่ทำให้ผิดหวังใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 4 รุ่นล่าสุดที่รองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual Mode ทำงานคู่กับ RAM 12 GB และ ROM 256 GB รองรับ UFS 4.0 ทำให้ทั้งการเปิดแอปเล่นเกมหรือถ่ายโอนไฟล์ใหญ่ๆ เป็นไปอย่างรวดเร็วไร้ดีเลย์ ระบบเสียงก็จัดเต็มไม่แพ้กันลำโพงคู่สเตอริโอที่ปรับจูนโดยแบรนด์เสียงระดับโลก เสียงเบสแน่นเสียงแหลมชัดฟังเพลงหรือดูหนังเพลินสุดๆ และยังมีระบบ Dolby Atmos เพิ่มมิติเสียงรอบทิศอีกด้วย เรื่องแบตเตอรี่ก็อึดจุใจเพราะให้ความจุมาถึง 5,200 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 80W และชาร์จไร้สาย 40W ใช้งานได้ทั้งวันแบบสบายๆ แม้จะใช้งานหนัก ด้านความปลอดภัย Nokia ก็ใส่ใจด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกและระบบสแกนใบหน้า AI ที่แม่นยำและรวดเร็วรองรับการอัปเดต Android แบบ Pure Android ที่ไม่มีโฆษณาแฝงอัปเดตไวปลอดภัยใช้งานไหลลื่นไม่หน่วง อีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือการรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 สามารถกันน้ำลึกได้ถึง 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาทีพร้อมระบบ AI ประหยัดพลังงานอัจฉริยะที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ในระยะยาว สรุปแล้ว Nokia สมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ปี 2026 ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่รวมเอาทุกอย่างไว้ครบ ทั้งกล้องเทพดีไซน์ล้ำสเปคแรง และแบตอึดเหมาะกับคนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่ไม่เหมือนใคร และอยากสัมผัสความคลาสสิกผสมความล้ำในเครื่องเดียว